สวัสดีครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย คลิปนี้ผมจะมาอธิษฐานไพ่พยากรณ์มาดูกันนะครับว่า เหตุการณ์ต่างๆ ข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างกับชาวราศีพฤษภในตำแหน่งของครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนนี้นะครับ ผมจะใช้ไพ่พยากรณ์ทั้งหมด 6 ใบนะครับ มาลุ้นกันดูว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ชาวราศีพฤษภครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนนี้นะครับ 1 2 3 4 5 และก็ใบสุดท้ายนะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ลุ้นข่าวดีครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ 6 ถ้วยนะครับ 6 ถ้วยคือได้รับข่าวดีได้รับการช่วยเหลือมิตรเก่าคนรักเก่าหรือคนใกล้ตัว ถ้าท่านมีปัญหาอุปสรรคปัญหาอยู่ท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลใกล้ตัวนะครับ 1 เหรียญทองแน่นอนถ้ารอคอยความโชคดีหรือการช่วยเหลือด้านการเงิน หรือถ้าบางท่านบอกว่าไม่ได้อยากได้รับการช่วยเหลือ เพื่อนเก่ามิตรเก่าคนใกล้ตัวของท่านจะนำตัวเลขนำโชคมาให้ก็ได้ หรือข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน 1 เหรียญทองได้เงินก้อนใหญ่นะครับ เฉลิมฉลองเลยนะครับ ชาวราศีพฤษภนะ ครึ่งเดือนหลังนี้เพื่อนมิตรคนใกล้ตัวนำทรัพย์นำเงินมาให้หรือข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับ สิ่งที่รอคอยอยู่เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับ 1 เหรียญทอง อุปมาเปรียบเหมือนความโชคดีหรือเงินก้อนใหญ่เปรียบเหมือนทองคำแต่ปริมาณทองคำของแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันนะครับ บางท่านนะครับในครึ่งเดือนหลังนี้ค่อนข้างที่จะขยันขันแข็งลุยต่อสู้จัดการการงานต่างๆ ค่อนข้างที่จะมีความกระปรี้กระเป๋าในการที่จะทำงานต่างๆ ค่อนข้างดีเดอะซันดวงชะตาเปิดทางนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในครึ่งเดือนหลังนี้ของชาวราศีพฤษภดูเหมือนปลอดโปร่งโล่งใจนะครับพระอาทิตย์เปิดทางนะครับ และในตำแหน่งนี้หลายๆท่านที่เป็นชาวราศีพฤษภอาจจะได้เดินทางไกลทำงานทางไกลใช้รถใช้ถนนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับและก็มีโครงการดีๆต่างๆที่อาจจะเพิ่มเติมขึ้นมา บางท่านถ้าไม่ได้เดินทางไกลนะท่านอาจจะได้รับข่าวสารข่าวดีจากทิศทางไกล ญาติมิตรที่ทางไกลติดต่อมาก็ได้บุตรบริวารที่อยู่ที่ทางไกลให้โชคก็ได้นะครับดูเหมือนว่าในนี้ถ้าเป็นความกังวลด้านการเงินนะผมโกโก้พ่อมดน้อยพยากรณ์ได้เลยว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลใกล้ตัวเพื่อนมิตรญาติสนิทก็ได้และที่สำคัญ1เหรียญทองเงินก้อนใหญ่ประกบกับตำแหน่งของเลขรถพาหนะนะครับเดินทางไกลแล้วมีโชคก็ได้นะครับหรือเลขรถพาหนะของท่านยิ่งถ้าเป็นสีขาวสีนวล จะให้โชคนะครับ การงานที่ติดขัดอุปสรรคปัญหาอยู่ ก็จะได้รับการช่วยเหลือเพื่อนมิตรคนใกล้ตัวช่วยเหลือได้นะครับ ท่านมีความขยันขันแข็งเป็นพิเศษนะครับ ในครึ่งเดือนหลังนี้สุขภาพดีแข็งแรงหายห่วงนะครับคร่าวๆค่อนข้างดีมากมาย รอรับทรัพย์เงินก้อนใหญ่ครึ่งเดือนหลังชาวราศีพฤษภสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย อย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ทุกคอมเมนต์คือพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ